ถ้าใครได้นะคะติดตามครูอ้อบ่อยๆ ครูมักจะแนะนำคุณแม่บ่อยๆว่าทำไมเราเนาะควรฝึกโยคะคนท้องนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เรา active ไม่จำเป็นต้องฝึกโยคะคนท้องทุกวันหากไม่มีเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะแนะนำนั่นก็คือ การที่คุณแม่เนี่ย active เดินบ่อยๆ หากมีเวลาก็เข้ามาฝึกโยคะ อย่างน้อยนะคะ วันหนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตามกำลังของเราวันไหนมีแรงเยอะหน่อย เราก็ฝึกนานหน่อย วันไหนมีแรงน้อยหน่อย เราก็เน้นฝึกเทคนิคการหายใจต่างๆแทน คราวนี้หลายต่อหลายคนก็ถามครูว่าครูค่ะ แล้วการฝึกโยคะหรือการออกกำลังกายในช่วงตั้งครรภ์ช่วยให้การคลอดธรรมชาติเนี่ยช่วยให้การคลอดง่ายขึ้นจริงๆไหมคะ มีงานวิจัยนะคะ ยืนยันเลยนะคะว่าการออกกำลังกายหรือการฝึกโยคะในช่วงตั้งครรภ์ไม่ได้ช่วยลดการเจ็บครรภ์คลอด แต่การฝึกโยคะและการออกกำลังกายในช่วงตั้งครรภ์ช่วยคุณแม่สามารถจัดการกับการเจ็บครรภ์คลอดครั้งนั้นๆ ได้ดีกว่าคนที่ไม่ฝึกมาก่อนเลย เพราะว่าเรานะคะ สวัสดีโจ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่ท้องนะคะ คนฟิลิปปินส์ Mother of two นะจ๊ะ โอเค มากลับมาที่เรื่องนี้ ดังนั้นคำว่าคุณแม่สามารถจัดการกับการเจ็บครรภ์คลอดได้ เนื่องจากว่าเราเรียนรู้นะคะ การเปลี่ยนแปลงการขยับท่าทางต่างๆของเรา เข้าใจสรีระโครงสร้างกระดูก โครงสร้างของกล้ามเนื้อ ข้อต่อรอบๆสะโพกและเชิงกรานของเราทำให้คุณแม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงท่าทางตามสัญชาตญาณแล้วการที่เราเรียนรู้ เรียนรู้ฝึกโยคะฝึกไปเรื่อยๆ จนเกิดความเคยชินทำให้เราจัดท่าทางเพื่อช่วยให้นะคะ ทางเข้าของสะโพกตรงนี้ที่เรียกว่า pelvic inlet ทางเข้าของสะโพกคือหนูน้อยจะต้องดิ่งหัวสู่เชิงกรานใช่ไหมคะ แล้วก็ทางออกของสะโพกตรงนี้ที่เรียกว่า pelvic outlet โอเค ดังนั้นการที่เราฝึกออกกำลังกายบ่อยๆ ช่วยให้นะคะ พื้นที่รอบๆสะโพกเขาเกิดการเคลื่อนไหวได้ง่าย ร่วมกับฮอร์โมนรีแลกซินที่ช่วยให้ข้อต่อเส้นเอ็นรอบๆสะโพกหลังส่วนล่างผ่อนคลายนำไปสู่นะคะการเพิ่มพื้นที่ทางเข้า สะโพก แล้วก็ทางออกสะโพกของหนูน้อย pelvic inlet และ pelvic outlet ได้ คราวนี้ ท่าต่างๆที่ครูจะแนะนำตลอดระยะเวลาในการฝึกโยคะคนท้องกับครู เป็นท่าที่ช่วยเปิดทางเข้า และช่วยเพิ่มพื้นที่ทางออกของสะโพก ทำให้การคลอดง่ายขึ้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้อีกหนึ่งคำนะคะ นั่นก็คือคำว่า rhombus of Michaelis rhombus of Michaelis ก็คือจะเป็นพื้นที่นะคะ บริเวณสี่เหลี่ยมเปียกปูนตรงนี้ ที่เราเห็นตรง หลังส่วนล่างต่อมาถึงบริเวณซาครัม ไม่จำเป็นต้องจำภาษาอังกฤษเอาแค่ว่าตรงพื้นที่สี่เหลี่ยมเปียกปูนตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าความมหัศจรรย์ของเขา โดยเฉพาะคุณแม่ที่ฝึกโยคะคนท้องบ่อยๆ แล้วเรียนรู้กับครูว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะไปโรงพยาบาล ย้ำ อีกหนึ่งรอบ ห้า หนึ่ง หนึ่ง คุณแม่เมื่อมีการเจ็บครรภ์คลอดของจริง เลยสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด เป็นต้นไป และเกิดกับคุณแม่ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเลยนะคะ เมื่อเลยสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด เป็นต้นไป แล้วเกิดการเจ็บท้องคลอดของจริง ให้นับว่าถ้าเราเจ็บ ครรภ์คลอด เกิดการบีบรัดของตัวมดลูกทุกๆ ห้า นาที แล้วมีการบีบรัดของมดลูกไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นาที แล้วเป็นแบบเนี้ย มดลูกบีบรัดทุกๆ ห้า นาที ทุกครั้งที่บีบ บีบไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นาที แล้วเป็นแบบนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หรือบางคนเกิดทุกๆ สี่ นาที เกิดทุกๆ สาม นาที ทุกๆ สอง นาที อ้อเลยใช้นะคะ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หรือ สองถึงห้า หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเป็นเช่นนี้เราเชื่อว่านะคะ คุณแม่น่าจะเข้ามาสู่การเจ็บครรภ์คลอดระยะแรกเฟสที่สอง นั่นก็แปลว่ามดลูกน่าจะเปิดมากกว่า ห้าถึงหก เซนแล้ว นั่นเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะไปโรงพยาบาล เพราะอะไร เพราะการที่อยู่ในท่า upright position อยู่ในท่าที่หลังของเราไม่แตะกับพื้นนะคะ ช่วยลดการเจ็บครรภ์คลอดกว่า แปดสิบ นาที ถ้าเราไปโรงพยาบาลเร็วเกินไป เห็นภาพ ซีรีส์หนัง หรือแม้กระทั่งความเป็นจริง สิ่งแรกที่เราไปถึงโรงพยาบาลนั่นก็คือการที่เขาจะให้เรานอนบนเตียง เท่านั้นเพื่อคุณหมอคุณพยาบาลจะได้มอนิเตอร์เช็คค่าการเต้นหัวใจของคุณแม่ การเต้นหัวใจของหนูน้อย ดังนั้นคุณแม่ไม่มี freedom of movement คุณแม่ไม่สามารถขยับเป็นท่าอื่นได้ เราไม่สามารถที่จะเดินรอบๆผ่อนคลายเหมือนที่เราอยู่กับบ้านได้ แต่ย้ำนะคะว่าสูตรเนี่ยใช้ได้เฉพาะกับคุณแม่ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ ซึ่งคุณแม่กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคุณแม่ท้องที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ แล้วครูก็เชื่อว่าคุณแม่คือหนึ่งในนั้น คุณแม่ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น คุณแม่ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวาน เคยนะคะ มีภาวะที่เรียกว่าแท้งคุกคามมาก่อน เคยมีภาวะ แทรกซ้อนมาก่อนจากการตั้งครรภ์ครั้งแรก ดังนั้นคุณหมอก็จะพิจารณาแตกต่างกันไป สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ครั้งแรก และมีความเสี่ยงต่ำ คุณแม่สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ห้าหนึ่งหนึ่ง เพราะอะไรเราย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ การที่หลังของเราไม่แตะกับพื้น ในช่วงที่เจ็บครรภ์คลอดช่วยลดระยะเวลาในการคลอดกว่า แปดสิบ นาที แปดสิบ นาทีเยอะมากๆเลยเนาะ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจสรีระของเราว่าการที่เราฝึกเดินบ่อยๆ ฝึกโยคะบ่อยๆ ช่วยเพิ่มพื้นที่ทางเข้าสะโพก pelvic inlet ช่วยเพิ่มพื้นที่ทางออกของสะโพก pelvic outlet ช่วยให้บริเวณ rhombus of Michaelis บริเวณนี้เกิดการผ่อนคลายมากขึ้น นำไปสู่การคลอดที่ง่ายขึ้น เพิ่มพื้นที่ให้หนูน้อยดิ่งสู่เชิงกราน ได้ง่ายขึ้น อ่ะ วันนี้นะคะ พอเราเข้าใจสรีระของเราแล้วเนี่ย เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือการที่คุณแม่รู้จักว่าบริเวณไหนคือบริเวณสะโพกของเรา เริ่มแรกก่อนเลยอ๋ออยากให้คุณแม่นะจ๊ะยืนขึ้นมานิดนึงครับ แล้ววันนี้เราจะใช้เก้าอี้นะคะ หากไม่มีเก้าอี้ก็เป็นโซฟาก็ได้ หรือเป็นฝาผนังก็ได้นะคะ แล้ว ชันขาข้างหนึ่ง ไว้บนเก้าอี้ขาข้างหนึ่งไว้ที่พื้น คราวนี้ลองจับสะโพกด้านหน้าของเรา แล้วค่อยๆไล่บริเวณกระดูกลงมาเรื่อยๆ ขอโทษนะ จนถึงบริเวณหัวเหน่าของเรา คราวนี้ลองจับบริเวณที่เมื่อกี้ที่ครูบอก ตรงกระดูกก้นกบ หรือบริเวณพื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมเปียกปูน Rhombus of Michaelis เนี่ยนะคะ แล้วค่อยๆ ขยับตามกระดูกสะโพกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเรามาแตะตรงจิมมี่ของเรา สังเกตว่านี่คือบริเวณนะคะ ที่เราจับทางด้านหน้าตั้งแต่กระดูกหัวเหน่าไปจนถึงบริเวณกระดูกก้นกบ ถ้าคุณแม่ลองอยู่ในท่า squat นั่งยอง คุณแม่จะรู้สึกเลยว่า เออครู ไอพื้นที่ระหว่างกระดูกหัวเหน่าด้านหน้ากระดูกก้นกบ มันขยายออก ดังนั้นนี่จะเป็นเหตุผลว่าเมื่อเราเข้าใจโครงสร้างกระดูกของเราอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่าท่าโยคะหลาย ๆ ท่าที่ครูได้สอนคุณแม่ไปมีความหมายเสมอ แล้วช่วยในการเปิดสะโพกเสมอ หรือแม้กระทั่งลองจับตรงนะคะ สะโพกตรงด้านหน้า กระดูกสะโพกด้านหน้าของเรา แล้วลองขยับซ้ายและขวา แค่เนี้ยเราก็รู้เลยว่าอ่าถ้าฉันขยับบริเวณตรงเนี้ยช่วยผ่อนคลายทางเข้าของสะโพก pelvic inlet ได้แล้ว ดังนั้นถ้าหลายท่าที่เราฝึกไปนะคะทำไมครูถึงอยากจะบอกว่าครูสามารถใช้ได้เลยคำว่าโยคะคนท้องคลอดง่าย ถ้าฝึกสม่ำเสมอนะ